วันนี้จะหมักไก่ ทอด ทานกับข้าวเหนียวเด้อ มีน่องด้วย น่องกับเครื่องใน เมนูน่าทานวันนี้ ทอดไก่ ทอดเครื่องในไก่ค่ะ กับน่องอันนี้ให้หลาน ใส่ผงปรุงรส รสดี แล้วก็ชูรส ซอสฝาเขียว แล้วก็น้ำมันหอย ซอสหอย เติมน้ำตาลทราย พี่น้ำชอบใส่น้ำตาลให้มันมีรสออกหน่อยหนึ่ง แล้วก็เกลือ เกลือป่น แล้วก็ใส่กระเทียมนิดหน่อยค่ะ คลุกเคล้าเลยค่ะ อันนี้ใช้มือเลยค่ะ เพราะว่าทำทานเอง คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ มาทอด ตอนนี้ก็ใกล้จะได้ที่แล้ว ดูชัดๆ ใกล้จะได้ที่แล้ว เดี๋ยวจะไปเตรียมกระทะ ใส่น้ำมันแล้วจะมาทอดเนาะ อันนี้มีข้าวเหนียวรออยู่แล้วจ้า นึ่งข้าวเหนียวไว้แล้ว เครื่องในไก่กับน่องไก่ เมนูของชอบ หลานก็ทานได้ ผู้ใหญ่ก็ทานดี โอเคค่ะ เดี๋ยวไปเตรียมกระทะ นี่เตรียมกระทะก็ใส่น้ำมันไว้รอแล้วนิดนึง ใส่เพิ่ม ใส่น้ำมันเพิ่ม เตรียมรอไก่ค่ะ เดี๋ยวน้ำมันร้อนๆ จะใส่ไก่ลงไป วาง ใช้มือจับกล้องค่ะ ขออนุญาตนิดนึง พี่น้ำทำกับข้าว ไม่มีขาตั้งกล้องกับข้าว รอน้ำมันร้อนเนาะ ตอนนี้ก็น้ำมันก็ร้อนแล้ว ใส่รอเลย ไม่ต้องร้อนเยอะ เดี๋ยวกระเด็นใส่ เมนูวันนี้ มากินข้าวเหนียวกับตับทอดเด้อ เดี๋ยวก็สุกแล้วจ้า กับพี่น้ำ เจ้าเก่าเจ้าเดิม ไปเรื่อยเปื่อย ปิดฝาก่อน ปิดฝา เดี๋ยวให้มันเดือดดีๆ ข้าวเหนียวอยู่ข้างนอก ข้าวเหนียวอยู่ข้างนอก สุกแล้ว อันนี้ก็ทอดไก่ แล้วรอเหลืองๆ ค่อยมากลับ เริ่มหอมแล้วจ้า อันนี้ต้องไว้นานไม่ได้จ้ะตับ เดี๋ยวมันจะเป็นแบบไหม้ดำๆ มันไม่ติดกระทะเหมือนปลา เรากลับบ่อยได้เลย นี่ เริ่มเหลืองแล้ว หอมๆ แล้วเด้อพี่น้อง ตับไม่ใช่มุ่นดอก พี่น้ำกลัวยากสุก ก็เลยทำชิ้นเล็กๆ หอมหอม เหลืองแล้ว เหลืองแล้ว หอมหอม ตับทอดเมนู ตับ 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 ทานข้าวด้วยกันเด้อวันนี้ ข้าวเหนียวเด้ เดี๋ยวรออันนี้สุกก็ ข้าวเหนียวพร้อมแล้ว ตับก็ใกล้จะพร้อมแล้ว หันกลับมาดูอีกสักรอบ เหลืองแล้ว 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 มาเด้อพี่น้อง ใกล้แล้วเด้อ ใกล้จะได้กินละ ใช้ไฟอ่อนๆ ให้สุกถึงข้างใน ไม่งั้นตับจะไหม้ก่อน ตอนนี้ก็เอาสุกประมาณแค่นี้แหละค่ะ เดี๋ยวหลานจะกินไม่ได้เนาะ จะแข็ง จะแข็งไป แต่ตับก็สุกแล้ว ไม่ต้องเอาให้เหลืองกว่านี้ เผื่อหลานด้วย ตอนนี้น้ำพริกก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว น้ำพริก น้ำพริกก็ทำเสร็จเรียบร้อยแล้วนี่ จะปิดแก๊สเลยค่ะ ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ พี่น้ำจะพาไปเอาข้าวเหนียวเด้อ น่าทานไหมคะ เมนูตับ เราจะพาไปเอาข้าวเหนียว ไปเอาข้าวเหนียวข้างนอก ข้าวเหนียวนึ่งไว้แล้ว ร้อนๆ เลย ร้อนๆ เลย เป็นเมนูน่าทาน เสร็จแล้วเมนูวันนี้ จ้า เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง ตักทานกันเลย ข้าวเหนียวร้อนๆ คนโคราชจะตักข้าวเหนียวให้กินด้วยนี่ ทำกันยังไงนี่ เสิร์ฟร้อนๆ เลย ไหนอะผัก นี่มาแล้ว มีผักสะเดาด้วย วันนี้ทานข้าวด้วยกันเด้อ ข้าวเหนียว กับตับไก่ทอดค่ะ ตับไก่ทอด อันนี้น้ำพริก ขอบคุณมากค่ะที่มารับชม ไล่แมงวัน คลิปนี้ขอบคุณมากนะคะ ทุกท่านที่รับชมคลิปพี่น้ำ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ